ต่อไปนะคะ เครื่องมือของ Discovery Ad นะคะ Discovery Ad มีอะไรบ้างนะคะ มีราคาประมูลอัตโนมัตินะคะ ก็เหมาะสำหรับให้ระบบปรับราคาขึ้นลงได้ตามการแข่งขัน โดยที่ไม่ต้องคอยดูนะคะ เปิดอัตโนมัติแล้วก็ไปทำอะไรก็ไปทำเลย ไม่ต้องมาคอยดูแล้วนะคะ แต่ปัญหาคืออัตโนมัติเนี่ยมันไม่ค่อยกินเงินนะคะ ตัวต่อไปนะคะ โฆษณาอาจไม่ทำงานหากงบประมาณต่ำเราสามารถเปลี่ยนอัตโนมัติมาเป็นตั้งค่าเองนะคะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการที่อัตโนมัติไม่กินเงินเนื่องจากไม่มีคนเห็น ไม่มีคนคลิก แล้วก็ราคาที่ตั้งไว้ 20 บาทต่อวันอาจจะน้อยเกินไปก็ควรจะเพิ่มขึ้นหน่อย เพื่อให้โฆษณามันวิ่งได้โดยไม่สะดุดนะคะ แล้วก็ตัวของอัตโนมัติเนี่ยมันก็มีปัญหาอย่างหนึ่งว่า เราควบคุมต้นทุนไม่ได้นะคะ มันอาจจะเป็นคลิกละ 5 บาท คลิกละ 20 บาทก็ได้โดยที่เราไม่รู้และแก้ไม่ได้นะคะ ดังนั้นให้ปิดไปเลยและเปลี่ยนมาใช้เป็นตั้งค่าเองจะดีกว่า เมื่อเรากดตั้งค่าเองนะคะ ให้เราเริ่มที่ 1 บาท 1 บาทก็พอนะคะ Discovery Ad เมื่อกี้บอกว่าไปอยู่ในสินค้าแนะนำประจำวันและสินค้าที่คล้ายกันนะคะ ดังนั้น การที่คนจะมาเห็นเราในตำแหน่งเหล่านี้ คือการที่คนยังไม่ได้เจาะจงที่จะซื้อสินค้า ลูกค้าอาจจะแค่คลิกดูเฉยๆว่าร้านนี้ น่าสนใจกว่าร้านที่เพิ่งดูมาอย่างไร เขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจนะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะเปลืองเงินมากกว่าตัวของ Search Ad แต่ถามว่ามันดีไหมที่จะต้องทำมันก็ต้องทำนะคะ เพราะว่าเราอาจจะได้ลูกค้าจาก Discovery Ad ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหม ราคาที่แนะนำนะคะ 1 บาท ไม่เกิน 5 บาท นะคะ ในกรณีที่ไม่ได้ขายสกินแคร์นะถ้าขายสกินแคร์อาจจะต้องแพงกว่านี้นะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของอัตราพรีเมียมนะคะ อัตราพรีเมียมคืออะไรนะคะ ก็คือการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของราคาประมูลแบบตั้งค่าเองนะคะ จะมีให้เลือก 2 ช่อง ก็คือในส่วนของสินค้าแนะนำประจำวันกับสินค้าที่คุณอาจจะชอบนะคะ พรีเมียมคือสมมติเมื่อกี้เราตั้งนะคะ ตั้งเองที่คลิกละ 1 บาท เราไปตั้งพรีเมียม 50% หมายความว่า เราอยากให้แสดงในสินค้าแนะนำประจำวัน 1 บาท 50 สตางค์ หรือเราอยากให้แสดงในสินค้าที่คล้ายกัน 1 บาท 30 สตางค์ แบบนี้ก็สามารถทำได้ แล้วทำไมต้องไปเพิ่มพรีเมียมด้วย ไปใส่ 1 บาท 30 สตางค์เลยไม่ได้หรอ ก็ได้นะคะ แต่ว่า มันอาจจะมีการนำส่งที่แตกต่างกันนะคะ ใส่ราคาแต่แรก ก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีกว่า หรือใส่พรีเมียมมากก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีกว่านะคะ ก็ขึ้นอยู่กับหลายๆองค์ประกอบด้วยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นราคาประมูลสุทธินะคะ ราคาประมูลสุทธิก็คือการที่เอาราคาแบบตั้งค่าเองบวกกับอัตราพรีเมียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ราคาสุทธิออกมาอย่างเช่นเมื่อกี้ ราคาสุทธิก็คือ 1 บาท 50 สตางค์เมื่อคลิกในตำแหน่งสินค้าแนะนำประจำวันนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ Discovery Ad นะคะ Discovery Ad จะมีปุ่มอะไรบ้างนะคะปุ่มเขียวนี้ตั้งค่าอัตโนมัตินะคะ ราคาโปรโมทอัตโนมัตินะคะ ถ้าเปิดตัวนี้จบเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ แล้วก็ แบบที่ 2 สมมติปิดตัวนี้ถึงจะขึ้นปุ่มตั้งค่าเองที่ 1 บาทอย่างนี้นะคะ ซึ่งด้านล่างที่เป็นสีเขียวก็คือราคาที่ระบบแนะนำ1บาทเช่นกัน แต่ถ้าระบบแนะนำตรงนี้เป็น 3 บาท อาจจะ 3 บาทตามระบบก็ได้นะคะ ซึ่งแปลว่าถ้าระบบแนะนำราคานี้เราอาจจะเอาราคานี้ก็จะทำให้สินค้าของเราถูกมองเห็นเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการตั้งค่าขั้นสูงเราสามารถไปที่ด้านล่างของหน้านั้นได้เลย ซึ่งจะมีแถบ สินค้าแนะนำประจำวันนะคะ ก็ให้เราสามารถเพิ่มอัตราพรีเมียมได้นะคะ ในส่วนของคำแนะนำว่าจะแนะนำที่ 30% นะคะ ก็ลองเพิ่มดูนะคะ ถ้ามันเพิ่มแล้วมันยังมียอดมองเห็นที่ต่ำอยู่ เราก็เพิ่มไปเรื่อยๆได้นะคะ จนกว่าจะถึง 100% เราค่อยไปเพิ่มราคาตั้งค่าเองก็ได้นะคะ